ไทยของเรานะคะ สามารถผ่าตัดรักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับหรือว่า OSA เป็นที่แรกได้สำเร็จที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ โรคหยุดหายใจขณะหลับนะคะ มันเกิดได้จากหลายสาเหตุแต่ปัญหามันก็คือมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจปกติเราจะหายใจเข้าทางจมูกใช่ไหมคะแล้วก็เข้าไปในปอด ซึ่งด้านในหลังคอของเราค่ะ ก็จะมีลิ้นอยู่ด้วยนะคะ ถ้าลิ้นมันปิดกั้นทางเดินหายใจปุ๊บนะคะ อากาศก็ไม่สามารถลงไปในหลอดลมได้ ลูกศรสีฟ้าคือทางเดินของอากาศเวลาเข้าสู่ปอดหน้านี้ในประเทศไทยนะคะ เราก็รักษาด้วยการใส่ ซี แพป คือการดันอากาศเข้าไปสู่ปอด โดยที่ใช้เครื่อง ซี แพป ตรงนี้ค่ะ อัดอากาศแรงดันบวกเข้าไป อากาศที่อัดเข้าไปไม่ได้มีออกซิเจนนะคะ ภาวะคนปกติที่มีออกซิเจนไม่ต่ำกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไม่ได้เติมออกซิเจนเข้าไปช่วย แต่เป็นการใช้เครื่องเพื่อเปิดทางทางเดินหายใจให้โล่งขึ้น เอาอากาศอัดเข้าไปเพื่อให้อากาศเข้าสู่ปอด การผ่าตัดรักษาล่าสุดที่ทำสำเร็จนะคะ เป็นการผ่าตัดโดยการกระตุ้นเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบสอง ชื่อว่าไฮโปกลอสซอลที่อยู่บริเวณใต้ลิ้นของเรา โดยการทำให้เวลานอนหลับให้ลิ้นมันยื่นมาข้างหน้านิดนึงเพื่อไม่ตกไปปิดกั้นทางเดินหายใจ ถ้าอยากฟังคลิปยาวๆและอธิบายละเอียดมากไปฟังของคุณหมอโทนี่นะคะ แต่วิธีนี้ค่อนข้างมีข้อจำกัดมาก จะสามารถผ่าตัดได้ในคนไข้ที่ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สามสิบห้า และคนที่รักษาด้วยการผ่าตัดวิธีนี้ต้องผ่านการใช้เครื่อง ซี แพป มาแล้ว แล้วไม่สามารถใช้เครื่องได้ และต้องมีผลการตรวจว่าคุณมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับระดับรุนแรงขึ้นไป ดังนั้นถ้าใครยังมีน้ำหนักตัวที่เยอะมากๆ และมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ต้องไปลดน้ำหนักให้ได้ก่อนนะคะ บางคนลดน้ำหนักลงแล้วภาวะหยุดหายใจดีขึ้นหรือหายเป็นปกติได้เหมือนกันค่ะ ใครอยากรู้วิธีลดน้ำหนักที่ง่ายๆ และดูแลโดยพยาบาลนะคะ อินบ็อกซ์มาได้เลยค่ะ